สวัสดีและยินดีต้อนรับสมาชิก Wisdom-GST ทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ step ที่ สี่ ในหัวข้อที่ สอง ครับ กับการปูพื้นฐานการทำการตลาดบน Facebook นั่นเองครับ ในวันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธกันได้เลยใช่ไหมล่ะครับว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Facebook แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ Facebook โด่งดังไปทั่วโลกมากๆ รวมถึงในเมืองไทยด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ในเมืองไทยนั้นมีคนใช้ Facebook อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้าน User นะครับ จากประชากรไทยทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคนทำให้เราเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถทำการตลาดบน Facebook เพื่อให้คนนั้นสามารถเห็นโฆษณาเราได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็ใช้งบประมาณที่ถูกมากๆเลยครับ หากเรามองเข้าไปดีนะครับ Facebook นั้นมันไม่ใช่เครื่องมือในการที่จะเอามาเล่นกันเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือการการตลาดชั้นเยี่ยมอีกด้วยนะครับ และในวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่มีพื้นฐานนะครับ คุณสามารถเริ่มต้นทำอย่างง่ายๆกับเราได้เลยนะครับ และอย่างที่ผมบอกเสมอว่าในส่วนของเบสิกนั้น จะเป็นการที่เรานั้นจะพูดในส่วนของที่คุณนั้นเอาไปสามารถใช้งานได้เลยอ่ะพูดเสร็จแล้วคุณก็ทำตามแล้วใช้งานได้เลย แต่ในส่วนของการพัฒนาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถอาจจะศึกษาจากการอ่านหนังสือ หรือจากการค้นหาจากเว็บไซต์อื่นๆทั่วไปนะครับ ที่ก็มีคนสอนเรื่อง Facebook เยอะมากๆเลย แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ Advanced อีกด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปขอย้ำอีกทีนึงว่าเราจะพูดเฉพาะในส่วนของที่คุณเอาไปใช้ได้จริง คือเรียนตรงนี้รู้ตรงนี้ปุ๊บทำตามแล้วใช้ได้จริง และเห็นผลลัพธ์จริงอย่างที่เรานั้นได้ทำมาแล้วเกิดผลลัพธ์มาแล้วนะครับ โอเค ไม่เสียเวลาครับ มาเริ่มต้นกันเลย อย่างแรกนะครับ ในการที่เราจะเริ่มต้นการทำการตลาดบน Facebook นั้นก็ต้องเข้ามาใน Facebook ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงปุ่มสามเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วเลือกที่การสร้างโฆษณาครับ จากนั้น Facebook จะทำการโหลดแป๊บนึงนะครับ เพื่อเข้าสู่ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการสร้างแคมเปญของคุณนะครับ ซึ่งแคมเปญแต่ละอย่างนั้นก็มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยที่เราจะใช้งานหลักๆ จะมีอยู่แค่ สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือการโปรโมทโพสต์แล้วก็การส่งผู้คนเข้ายังเว็บไซต์ ส่วนการโปรโมทเพจนี้ผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับ เพราะว่าการโปรโมทเพจนี้เป็นเหมือนการให้คนเข้ามาไลค์เพจเฉยๆอะแล้วก็เข้ามาไลค์เพจแต่มันไม่เกิดปฏิสัมพันธ์แล้วค่อยมาไลค์อะคือเหมือนไลค์ไปเฉยๆอะแล้วก็ซื้อไลค์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเฉยๆแต่ถ้าเรามีโพสต์ที่ดีนะครับ คนจะไลค์เราอาจจะน้อยแต่เป็นไลค์ที่มีคุณภาพนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแบบพื้นฐานง่ายๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่าโปรโมทโพสต์คืออะไร วันนี้เวลาที่เราเข้า Facebook นะครับ เราจะเห็นข่าวนะครับหรือเราเรียกว่า New Feed หน้า New Feed เนี้ยเวลาที่เราอาจจะเห็นเพื่อนเราไปเที่ยวหรือเห็นคนถ่ายรูปกับข้าวหรืออะไรก็ตามแต่เวลาที่เราเข้ามาเนี้ยมันจะสูงสุดนะครับที่เราจะเห็นก็คือประมาณ สามร้อย New Feed หรือ สามร้อย โพสต์ต่อวันเท่านั้น การโปรโมทโพสต์นั้นนะครับจะช่วยให้เรานั้นไปแทรกตรงกลางใน สามร้อย New Feed เนี้ยช่วยให้ กลุ่มเป้าหมายของเรานั้นได้เห็นโฆษณาของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพื่อช่วยให้โพสต์ของเรานั้นทำให้เขารู้จักเราได้เร็วมากขึ้นนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าการทำการตลาดบนโลกออนไลน์เนี้ยคุณจะต้องมี สาม อย่างนะครับ เพื่อที่จะทำการตลาดให้ประสบความสำเร็จ นี่คือพื้นฐานอย่างง่ายๆนะครับ นั่นก็คือเขาจะต้องรู้จักคุณครับ โดยที่การโปรโมทโพสต์นี้ช่วยได้ครับ เขาจะชอบคุณครับ นั่นก็คือคุณจะต้องโปรโมทโพสต์หรือโพสต์มันอย่างสม่ำเสมอครับ และเมื่อสองส่วนนี้มันเกิดขึ้นครับ สิ่งที่สามเนี่ยสิ่งที่สำคัญจะเกิดขึ้นมาตามมาเองของมันเองเลยนะครับ โดยที่เรานั้นทำแค่สองข้อแรกพอนั่นก็คือ ข้อที่สามเขาจะเชื่อถือในตัวคุณครับ ฉะนั้นคุณจะต้อง มีการโปรโมทโพสต์หรือโพสต์อย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วโพสต์ของคุณนั้นจะต้องเป็นโพสต์ที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นนั่นเองครับ และเขาก็จะ มาไลค์เพจคุณและไลค์น่าจะเป็นไลค์ที่มีประสิทธิภาพและไลค์ที่มีคุณภาพ และเป็นไลค์ที่แท้จริงนั่นเองครับ ถัดมาก็คือการส่งผู้คนเข้ายังเว็บไซต์ นั่นก็คือเป็นเหมือนกับการทำการตลาดทางตรงเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือเราเรียกว่าใช้เงินทำงานเนี่ยว่าง่ายว่าใช้เงินทำงานเลยแล้วกัน ก็คือเราบอกเข้าไปเลยว่าเรามีอะไรแล้วให้เขาคลิกไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเว็บไซต์เรานะครับ โดยส่วนนี้นะครับ ก็จะจัดทำวิดีโอแยกทั้งสองส่วนแหละ ก็คือโปรโมทโพสต์จะค่อยๆไล่สอนเลยว่าโปรโมทโพสต์ยังไงทีละจุดทีละจุดเลยนะครับ ในวิดีโอหน้าก็อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับ ในการสอนการโปรโมทโพสต์ว่าจะโปรโมทยังไงจะเริ่มต้นทำยังไงนะครับ แล้วเอาระบบของเรานั้นไปโปรโมทโพสต์ได้ยังไงนะครับ โดยการโปรโมทโพสต์นั้นนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ส่วนนั่นคือโปรโมทคอนเทนต์เกี่ยวกับบทความนะครับ กับโปรโมทรูปภาพนะครับ ซึ่งการโปรโมทแบบแรกผมจะเรียกว่าเป็นการโปรโมทแบบการตลาดทางอ้อม อย่างที่สองจะเรียกว่าการโปรโมทโพสต์แบบการตลาดทางตรงนะครับ และถัดมานะครับในวิดีโอถัดไปก็จะเป็นการเกี่ยวกับการสอนวิธีการโปรโมทส่งผู้คนเข้าอย่างเว็บไซต์นะครับ โดยที่เรานั้นควรจะใช้รูปไหนคอนเทนต์แบบไหน แล้วก็เอาระบบของเรานั้นนะครับ ใช้ยังไงเพื่อที่จะส่งผู้คนไปยังเว็บไซต์นะครับ อย่างที่ใครหลายคนได้ดูนะครับ ที่ในส่วนของการเปิดโอกาสทางธุรกิจที่มีคนเข้ามาเป็นแสนนะแล้วก็มีคนเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ย สามพัน กว่าคนในหนึ่งเดือนนี้ทำยังไงก็อยู่ในส่วนของการโปรโมทเว็บไซต์นี่แหละครับ โดยที่ทำให้เรานั้นประหยัดเวลาในการทำงานมากๆเลยนะครับ ซึ่งคอนเทนต์อย่างที่ผมบอกไปมีมากกว่า สามร้อย แบบนั้นเอามาใช้ในการทั้งโปรโมทโพสต์แล้วก็ส่งผู้คนเข้ายังเว็บไซต์นั่นเองครับ ก็ในส่วนของการปูพื้นฐานก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้านะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการโปรโมทโพสต์โดยใช้บทความ และก็ลำดับต่อไปคือการโปรโมทโพสต์โดยใช้รูปภาพนะครับ และปิดท้ายการโปรโมทกับการโปรโมทโดยการส่งผู้คนเข้ายังเว็บไซต์ สาม การโปรโมทที่เราจะได้เรียนรู้ในส่วนของ basic กัน เพื่อที่จะสร้างรายได้จากระบบของ Wisdom-GST นั่นเองครับ